ทำไมคนตกปลาขึ้นสวรรค์ คนฟังธรรมถึงตกนรก
อิติปิโสภะคะวา
วันหนึ่ง มีคนหนึ่งไปฟังธรรมนั่งอยู่ในศาลา ในขณะที่ข้างศาลานั้นมีคนตกปลา ตาและจิตของคนไปฟังธรรม แทนที่จะปล่อยวาง เอาจิตจดจ่อในพระธรรม ในเสียงเทศนา แต่กลับไปเพ่งโทษคนตกปลา คนอะไรบาปหนักหนา เลวระยำมาตกปลาข้างวัด ทำไมไม่ไปทำมาหากินที่ดีกว่านี้ ทำไมมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ในขณะที่ตนเองนั้นมาสร้างบุญ ง่ายๆก็คือ เลวมาก จิตด่าทอตลอดเวลา ยกตนเหนือคนตกปลา ในขณะที่คนตกปลาตามองเห็นคนมาฟังธรรม จิตก็น้อมลงขออนุโมทนาด้วยนะครับ ผมมันคนบาปช้า ไม่มีโอกาสสร้างบุญด้วยตนเอง ต้องมาหาปลาเพื่อไปทำอาหารให้พ่อแม่ที่เจ็บป่วย เพราะความจนทำให้ต้องมาทำแบบนี้ ชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้มีโอกาสสร้างบุญแบบพวกท่านผู้ประเสริฐด้วยเทอญ ชาตินี้มีกรรมหนักหนา ขอชดใช้เวรกรรม สร้างบุญที่พอทำได้ ปลาที่ถึงคาด ขอให้มาติดเบ็ด ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย
อนุโมทนาสาธุ
จิตของคนตกปลา มีแต่พร่ำสาธุ สาธุ สาธุ ไปกับคนฟังธรรม และขออโหสิกรรมปลาที่มาติดเบ็ด เรื่องนี้คงบอกอะไรได้หลายอย่าง คนที่สร้างบุญนั้นควรมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขาต่อคน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พรหมวิหารสี่นี้จะยิ่งส่งยิ่งหนุนนำชีวิตตน คนที่ปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อพัฒนาจิตตนให้สูงขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามีหน้าที่ไปยกตนข่มท่าน ไปด่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเหมือนตน ต่อให้รู้พระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ สวดมนต์ได้ทุกบท แต่ถ้าไม่ปฏิบัติเท่ากับศูนย์ มีมากมายอยู่วัดนุ่งขาวห่มขาว 5 วัน 15 วัน กลับออกมานึกว่าตัวเองเป็นเทวดาแล้ว เห็นใครทำอะไรผิดไปหมด เราต้องวางใจในกฎแห่งกรรม ให้กรรมนั้นเป็นผู้ตัดสิน แม้แต่ตัวเราเองยังมีโอกาสพลาด มีโอกาสทำผิด มีโอกาสทำบาปมากมายมหาศาล โอกาสสอบตกมีตลอดเวลาจนกว่าจะถึงพระนิพพานซึ่งไกลมาก พึงดูจิตภายใน อย่าส่งจิตออกภายนอกเทิน ขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง ครูบาอาจารย์เมตตา เทวดาค้ำชูทุกท่านเถิด ธ.ธรรมรักษ์